ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เป็นถุงอ้วกนะคะ กรณีที่ใครอยากอ้วกบนเครื่องบินแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ คำตอบง่ายๆคือ ถ้าอยากจะอ้วกก็อ้วกออกมาเลยค่ะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องฝืน แต่จะอ้วกยังไงไม่ให้ผู้โดยสารข้างๆเรารู้สึกไม่ดี เพราะว่าบางคนก็ทนได้กลิ่นอ้วกไม่ได้นะ แต่ถ้าเราอดกลั้นไม่ไหวนะคะ ก็ปล่อยออกมาเลยค่ะ เพียงเรารู้วิธีการจัดการแค่นั้นใครๆก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าการอ้วกออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราบังคับไม่ได้ มันเป็นเรื่องของสุขภาพ เพียงเราเอาถุงอ้วกที่อยู่ด้านหน้าที่นั่งของเรานะคะ แล้วก็เปิดถุงแล้วก็สามารถอ้วกในนั้นได้เลยนะคะ นี่เอลซ่าก็เปิดถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถอ้วกในถุงได้เลย ถ้ากรณีที่ถุงไม่พอนะคะ เราสามารถขอจากพี่ๆแอร์สจ๊วตได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีตุนไว้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครที่ไหวอยากลุกไปอ้วกในห้องน้ำนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่จะอ้วกยังไงไม่ให้เกิดปัญหาต่อผู้อื่นในภายหลัง ก็ฟังเอลซ่าแนะนำต่อได้เลยนะคะ เมื่อเราไปถึงหน้าห้องน้ำนะคะ แล้วมีสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ เขียนว่า vacant เราก็สามารถเข้าห้องน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเจอสีแดงเขียนว่า occupy ยังเข้าไม่ได้นะ แต่ก่อนจะลุกไปห้องน้ำนะคะ แนะนำให้สังเกตป้ายไฟบอกสถานะที่ด้านหน้าเหนือศีรษะ ถ้าขึ้นมาสีเขียวโอเคลุกได้ แต่ถ้าไฟขึ้นเป็นสีแดงไม่ต้องลุกค่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้ห้องน้ำอยู่ หรือยังเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมที่จะไปเข้าห้องน้ำตอนนี้ เมื่อเราเห็นคำว่า push นะคะ ให้เราดันไปเลยค่ะ ให้เรา push เข้าไปเลย แล้วมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ ถ้าห้องน้ำมืดแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อกค่ะ โอเค นี่นะคะ ไฟก็จะมืดใช่ไหมคะ ถ้าเราล็อกไฟก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ นี่ <laughs> มาเข้าในห้องน้ำแล้วนะคะ เพื่อเป็นการอธิบายให้เพื่อนๆนะคะ ก็เอลซ่าพกถุงอ้วกมานะคะ เพราะว่าตะกี้เราคุยถึงเรื่องถุงอ้วกนะคะ ก็ขอกลับกล้องแป๊บนึง อันนี้ที่เรารู้สึกอาการมึนๆหัวอยากจะอ้วก แต่เราสามารถลุกขึ้นมาอ้วก คือเราสะดวกที่จะลุกขึ้นมาอ้วกในห้องน้ำนะคะ ก็จะทำยังไง ก็เราสามารถมาอ้วกในถุงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดถุงนะ หรือเราสามารถอ้วกในโถส้วมได้เลยค่ะ มันดูแบบโถส้วม แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไม่ควรที่จะอ้วกในอ่างล้างมือนะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่ควรนะคะ เพราะว่าในอ่างล้างมือเนี่ย ก็จะทำให้อุดตัน แล้วก็ทำให้เกิดการบล็อก มันบล็อกน้ำมันไม่สามารถไหลได้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ อันนี้ก็ต่อนะคะ นี่ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ดื่มนะคะ no drinking water นะคะ ห้ามนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร Please wash your hand with soap โอเค ก็จะเป็นสบู่ โอเค อันนี้กรณีถ้าน้ำมันไหลช้านะคะ ก็เป็นการปั๊มนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือไม่ควรที่จะอ้วกเข้าไปนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้เกิดการอุดตัน แล้วถ้าเกิดการอุดตันนะคะ แล้วผู้โดยสารคนอื่น ไม่สามารถเข้ามาใช้ต่อจากเรา ทำให้ต้องปิดห้องน้ำไป และอาจจะส่งกลิ่นรบกวนต่อผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ ก็คือเหม็นอ้วกนั่นเองเนาะ และถ้าเกิดว่าอุดตันแล้วห้องน้ำใช้ไม่ได้ก็ต้องปิดห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยใช้ไม่ได้ ผู้โดยสารถัดไปก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็มีทำให้ห้องน้ำมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วด้วยระยะทางเวลาเดินทางกี่ชั่วโมง หลายๆชั่วโมง แล้วผู้โดยสารหลายๆร้อยคน ถ้าเกิดว่าห้องน้ำมีจำนวนจำกัด มีห้องน้ำที่ใช้ไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย ก็มันจะอาจส่งผลไม่ดีนะคะ ก็ควรที่จะให้เพื่อนๆทราบตรงนี้นะคะ
นี่ในห้องน้ำนะคะ ก็มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วย แต่ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าสูบบุหรี่แล้วก็จะมีความผิดตามกฎการบิน มีโทษจำคุกและปรับด้วยนะ ดังนั้นห้ามเด็ดขาดค่ะ
ถ้ากรณีที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้นะคะ เรียกลูกเรือนะคะ ก็จะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บกระดาษรองนั่งค่ะ ให้ดึงออกมา1แผ่นนะคะ แล้วก็ฉีกรอยต่อให้ขาดกัน แล้ววางลงไปที่โถ แล้วก็นั่งทำธุระอย่างชิลเลยค่ะ ธุระเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ แล้วก็เราออกจากห้องน้ำกันค่ะ โดยการเลื่อนที่ล็อกของประตูห้องน้ำนะคะ แล้วก็ดันประตูออกค่ะ เพียงแค่นี้เอง